สีเขามาขายน้ำปาดมามาขายนี่ สามร้อยปาด
ลูกนี้พันปลาย พันปลายนี่ลูกนี้ <laughs> ใช่ ยิน
สองร้อยปลาย
พัน
ปัดหนึ่ง
พันพันใช่พันปลาย
เพิ่มสองคน
โอ้
เขาซื้อปุ่นมามาเอากำไรเห็นเนาะ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านตะโต๊ะ เราจะมาดูบ้านใหม่ที่ ลงเงินสร้างกันไปนะครับมาจะพามาดูครับมาดูงี้ ตามมา นี่ครับ นี่ เป็นไงครับบ้านใหม่ หมดไปแสนกว่าบาทนะครับยังได้ เสาแล้วก็หลังคาใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวลงเงินอีกสักหน่อยหนึ่ง แสนหนึ่งก็น่าจะได้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นจะได้อยู่ได้ โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะไปไหนกัน
จะไปเดินตลาด
ไปเดินเล่นในหมู่บ้าน
ไม่ถึงตลาด
เออไปเดินเล่นในหมู่บ้านดูดิว่ามีอะไรกินมีอะไรขายบ้าง เนาะเดี๋ยวเราไปเดินดูกัน
เราจะไปเดินว่าเราจะได้อะไร
ของฟรีต่างหาก
ซื้อ
ของฟรี
ซื้อ
ไอ้เจ๊ระวัง ฟรีสิไม่ซื้อสิ
ผู้สาวไทยบ้าน ไทยบ้านหรือท้ายบ้าน
พิตตี้รองเท้าแตะเห็นไหมน่ะ เออสิมาเห่าไปยังยังเหรอ
หมากัดเด้อผู้สาวไทยบ้านสวน
อย่าวิ่ง
อันนี้
เฉย
ยาขาพี่
มองไกล
เฮ้ยดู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 อะไรแดงๆนู่น เออ
นอกวันเริ่มเป็นอยู่ติดพลาดเลย สงการเหรอ
เดี๋ยวไปหากับข้าวให้พ่อก่อนครับเดี๋ยวไปหากับข้าวให้พ่อก่อน ไปหากับข้าวในตลาดครับเดี๋ยวมา ครับ บายดีครับบายดี สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับสวัสดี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 ครับ
เราหมาเห่าเด้อ
เอาหมาเยอะเหรอ ไปหากับข้าวให้พ่อก่อนนะครับ ครับ เดินเล่น
ขยับขยับขยับ
เดี๋ยวก่อนพ่อไปด่า
ไปไหนต่อครับ อ้าวนุ่นไป
เอา
ไปไปไป
ไอ้ยัง ผัวเมียมานั่งด้วยกันวะ เอาพ่อเมียอยู่บ้านเทพ
ไปไปไป
มานั่งด้วยกันวะ
เดินล้อเดินล้อ
ไปก่อนดิกูต้องเกี่ยวคนไปก่อนเดี๋ยวมันเมาไปก่อนเลย
เยอะๆคนนั้นเยอะๆ เยอะๆโอเค
ชนแก้วชนแก้ว
เอาชนขวดชนขวด
โอ้ยตายแล้วแน่ถ้ากลับไม่ได้กลับบ้านขาหลักกลับบ้านพ่อเถอะ
จะได้พ่อจะได้กินข้าวไหมเนาะนี่
ลูกสาวเมาพ่อไม่ได้กินข้าวซะแล้ว
มาได้อยู่มาหาเจ้าต้องรับอยู่เอ้ยเอ้ยมาแล้วพวกเนี่ยอยู่เดินมารับอยู่
เอายก
ก็เลยหาตื่นมาเมื่อกี้ ยกหมดแก้วค่ะไหวไหม
ขมมากเลยอ่ะ
เอาให้หมด
ขมปี๊ด
ขนลุกเลย
ไอ้อยากจะไปอยากจะค่อย
ไงสบายดีไหมมุก
ฮะ
สบายดีไหม เดี๋ยวเราพาไปดูมะม่วงต่างจังหวัดนะครับนี่ครับต้นมะม่วง นี่ครับบนต้นก็ติดลูกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับลูกเยอะอยู่ ลูกเยอะพอสมควรเลย แต่ที่สำคัญครับฝนตกสองสามวันก่อนดูโคนต้นครับ นี่
ฝนต้นหัก
โคนต้น ร่วงเยอะมาก อันนี้มะม่วงพันธุ์อะไรครับท่านผู้ชมใครรู้คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ
ใช่ไหมครับ
ลูกกลมๆรูปหัวใจเลย
เออเยอะดูคิดว่านกแก้วมันตายอยู่ตรงนี้เหรออะไรเงี้ยดูดิ อุ้ยสุกด้วยน่ะ
ทุกแดดแต่ดิใช่ป่ะ
เออดูดิ ไม่มีรอยนี่เลยอ่ะ
แล้วมันร่วงมาจากไหนต้นไม่มี
มันนั่นสิมันร่วงจากตรงไหน
ไป
เราได้แล้วมะม่วงลูกนึง
กินไม่ได้ กินไม่ได้
กินได้สิเอามาถึงกินไม่ได้ล่ะ
ทำเป็นนกแก้วต่อไป
เบิ่มเบิ่ม
เบิ่ม ใช่ด้วย
เบิ่มวันตุ๊บเลย
ไปเดินไปหาน้อง
อุ้ยตายแล้วนัดธนนนท์
สวัสดีครับบ้านสวัสดีครับ สบายดีเนาะ <laughs>
อ้าวยายนกไปไหนล่ะ
หายไปแล้ว
นกไป เดินคุยกับน้องก่อนเดี๋ยวเขาไป
<laughs> เอาเหรอ ไปทางไหนเนี่ยเบิ้มเอ้ย อ่ะ
อันนี้บ้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน อ๋อนี่ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าครับ โอเค ชื่อผู้ใหญ่อะไรครับ
ผู้ใหญ่พันธุ์
ผู้ใหญ่พันธุ์
เรียนดังสี
เรียนเหรอ
เรียน
เรียนรังสี
รอเรือ
อืม
รอเรือ
แล้วต่อไปเราจะไปไหนครับเนี่ย
ไปบ้านเอาอ้าย
บ้านอาอ้ายเขาเป็นใครอ่ะ
เป็นน้องแม่
น้องแม่
แกอยู่ไหนดิ
นั่นนั่งเหลาอยู่หน้าในครัว
ดูดิธรรมชาติธรรมชาติ
มากอ่ะ ธรรมชาติสุดๆเลย นี่นะครับบ้านบ้านอาอ้าย
เว้ยหมาเห่า
ไปหมาไม่กัดล็อกเดินเดินมางี้เดินมางี้มางี้
อาครับ เรียกทำไม เดินไปทางไหนล่ะ
มีหมูด้วย
หมูหมูหมู เว้ยอย่าวิ่งนะไอ้วัน
มีหมูด้วย อุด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 
กินเลย มันกินผักฟักต้ม
อืมข้าวต้ม โอ้มีหมูด้วยมีหมูด้วย โอ้มะปราง
อ้ายบอกให้แกไปเก็บข้าวข้าวเจ้าเพิ่ม
ทำไม
บอกให้เตรียมไปเก็บข้าวเจ้า
อืม
อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ไม่เหรอ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่มาอยู่แหละ
นี่เลยละ
อ๋อ ไม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้สวยจังเลยวันนี้ <laughs> อ๋อแต่งตัวสวยเลย
ไปบวชพระมา ตอนนี้มาถึง
เอาไปนั่งบนนั่งบน
ครับ อ๋อผมพอดีเดี๋ยวผมหากับข้าวให้พ่อก่อนครับเดี๋ยวเดินเข้าไปตลาดหน่อย
มาเดินหากับเขาโต๊ะนะ
เดี๋ยวแวะหาอาก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาเดี๋ยวพรุ่งนี้มานั่งคุยด้วย
จ้าจ้า
ครับอันนี้แวะมาหาอาก่อน มาถึงกันเมื่อเช้า
เจ้าเอาไปน้ำป่าทำหยัง
ไปซื้อ อาหารเดี๋ยวซื้อน้ำมันเดี๋ยว
อ้วนใจนะลูก
<laughs> นั่งให้ดีเออนั่งคุยกับย่า
น้องกำลังออกไปน้องหันเอาเดินเข้ามาตรงรถสองแถวฮะนะ
เออ นั่งคุยกับยาย <laughs> ตัวใหญ่ขึ้นไหม
ไปปอไปธนาคารไปทำบัตรเอทีเอ็ม
นางใหญ่ แล้วด้วยแหละตัวสองแขนจ้านี่แหละ
อาหารหมูเด้
เอาแขนเดียวได้ตัวสองแขนนี่แหละ
<laughs>
ได้มาไหมลูก
ดูดูไปดูแขนมันก็แขนน้องดูไปดูดิ
แล้วแหละ
โอ้ยใหญ่ไปใหญ่ยาวนั่นอ้วนนั่น อ้วนหลาย
เดินเล่นเย็นๆครับ
อ้วน อันนี้จอมพละได้สบายนะจอน
เก้า
<laughs>
จอนผักสะอมนะ
ยังเก้าขวบอยู่เลยแน่ไป
โอ้
ตัวดุ้มตัวมันดู
เก้าขวบ
น้ำหนักห้าสิบกว่าแล้วนะ
ป้าขึ้นดอยหาคุณตูนบุดีแหละ
นกกับมี นกกับมีน้อยคือว่า
ไผ่
ไปสี่เดือนไปแล้วเลยนก
ไผ่
อยู่สวนคน
ไผ่ก็
นกแห่
เอ้า
มีน้อย
น้องยังบ่มีอยู่เลยไป
มียังน้อย มันทำจะได้กบมันไม่ได้กินยาสักเปียแล้วมัน
อยู่ด้วยกันมาได้หกเจ็ดปีแปดปีไม่ร้อน
น้องอยู่ได้กี่โล
เขาว่าโรงงานท่านคนใดบ่มีลูกจะมีลูกแน่ แก่อันนี้เลย
โรงงานไหนวะเต้
ฮะ
โรงงานไหนวะน้องไปทำน้องอยู่กับแฟนมาหกเจ็ดปีไม่ท้องก็ท้องแล้วเนี่ย
เหรอ
โรงงานไหนวะเขาบอกโรงงานนั้นอยู่แล้วท้อง
อ๋อเหรอ
ไปย้ายโรงงานกัน
อยู่ถึงห้าหกคนมีท้องห้าหกคนนะ
อ๋อแสดงว่างานไม่เครียดครับ
เขาไม่มีลูกอ๋อ
น่าจะงานไม่เครียดงาน
เดี๋ยวย้ายโรงงาน
เขาว่า
สบาย
ก่อน
เขาว่าอันนี้โรงโรงงานโรงงานไหนก็บ่มีเนี่ยมันทำมาทำเนี่ยมีลูกเลยเนี่ย
ง่ายไปปุ่น
ดีจังเลย
อย่างเจริญเจริญวะ
บ่ได้ลูกมัน
คนหนึ่ง
น้องก็บ่มีเลยเนี่ยไป
ลำบากนะ
คนหนึ่งหันคนเพียนมันเนี่ยอยู่ด้วยกันมาสิบสี่ปีเนี่ย ต้องได้แปดเดือนแล้วเนี่ย
นะ
โอ้โห
รู้สึกตัวเองไม่ต้องนะ
ครับ
เอ๊ะแม่พ่อทำไม ท้องมันดิ้นกระตุกกระตุกเนี่ย
<laughs>
พ่อก็พาไปหาหมอเนี่ย นี่อ๋อมีได้มีน้องแล้วได้แปดเดือน้แล้วเนี่ยแหละต้องกับโบใหญ่นะ
โอ ครับ อืม
เอาทำอย่างนั้น
เจ็บเข้า
ทำแอปเข้าเด็กเขาจะเอาเต่าไปสั่น
สวยนะ
กระติบข้าว
โอ้ โหตายตายตาย
อุ้มมันบ่ไหว
อืม
บ่ไหวแล้
แล้วไป ถ้าเฮามันถ้าเฮามันอุ้มเขาแล้วเขาอุ้มมันบ่ไหวแล้วตอนนี้
ว อุ้มยำ
หาแค่บอกกล้าก่อนไปก่อน ไปคุณดอย
ร้อยโลแล้วน่ะ
ไปหาตุนกับตาไหม ฮะตาจะพาไปหาตุน ตรงไหนอ่ะ
ตูนตายแล้ว
หนูจะไปหาตุนกับตาไปตาจะพาไปขุดตุน
พอเลี้ยงตั้งแต่เด็กว่าหาตายทั้งวัน
ครับ
ขึ้นไปหาตุนบนดอย
บ่มีอะไรอย่างเพิ่งกินลืม
อ๋อ ตายเลย
ตายมาลืม
<laughs>
วันวัน
ครับ
มาลกขนเนาะมันสวาสวา
แล้วสงกรานต์มันก็ไป
ครับ
ใช่
อืม
เดี๋ยวสงกรานต์ไปเนาะเอา
หาดอกการดอกเอาไปกินแต่
เอาหมาจะกัดมาดิ บอกกัดเด้อ เดี๋ยวมันเห็นได้ป่ะ
น้องกินนะขอกินก็
หมามากก็ควางหัวยมกันเนาะ มันกัดดอก เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะนั่งลง หนีบขา
เอาไปแข่งกิน จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีสวัสดีละ
เอาไปแข่งกิน
เออเดี๋ยวลุงโต๊ะเย็นนะเสียงกลางบ่วะไปบ่วะเนี่ยตัวมันหมูไปนอนนั่นนี่ ลูกเอ้ย
ว่าเหมือนหมูเลยว่ะ
นัด ทำว่าหน้าอย่าให้ยายบอกว่าเหมือนหมูนะลูก ต้องพัฒนาแล้วนะ
เข้าใจไหม
เข้าใจไหมต้องใหญ่กว่าหมูนะ
ต้องใหญ่กว่าหมูนะ เป็นดูแม่เลยน้อย
เป็นพี่หมูเลย
ปลาขึ้นดอยสักสี่ห้าโยกก็
ดู แขนสอง
ลดแล้ว
โอ้ยบ่น่าจะจะขึ้นได้แล้วหนูน้องว่าน่าจะรอตีนดอยอ่ะ
แขน สองแขนไปสองแขนไปสองแขนมาแขนเดียวขึ้นดอยเสร็จปุ๊บก็มากินตอนนักก็ขึ้นดอยแหม มันเอา บ่ได้หนอก็เลยปล่อยมันเท่าจังนั่นนะ
รอดเลยน้องเห็นก็ว่าเป็นลูกน้องเลยแบบนั้น
มันก็เป็นหน่วยนั้นผมว่า
บางหลายเนาะ
ส้ม เอาบ้างหวาน ส้ม ส้ม
นี่ครับบ้านหลังนี้นะครับที่เขาบอกว่าขายแสนหนึ่ง ไม้เยอะอยู่นะมีต้นใหญ่ๆต้นใหญ่ๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนบ้านกันนะครับนี่บันได ถอนเท้าก่อน ไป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 เอาใส่สมุนห้องได้ยินแล้วนะ ลาใส่สมุนห้องเลย เราไม่ได้มาปีนี้เราไม่ได้มาเนาะ
ตาไปไหน
นู่นเข้าทางนู้น
เอาละ เอาแล้วนั่งเลย ทำอะไรอยู่ครับ ทำอะไรอยู่ครับ
ไม่ได้ทำอะไรครับ
ถือกล้องนี้ทำไม
อ๋อ
อ๋อแต่ไม่มีเลยครับยังไม่ได้
Nope. พิษ
ไหน